ข้าวก่ำก็มี
กันเสร็จแล้วล้างถ้วยล้างจานแม่สมศรีก็มาอยู่ในครัว ช่วยท่านแม่ชีเก็บถ้วยเก็บจานแพ็คกับข้าวส่วนที่เหลือนะคะ เพราะว่ายังมีคนมาที่วัดเรื่อยๆ ก็ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ตื่นขึ้นมาแบบท่ามกลางสายฝน ตื่นมาตั้งแต่เช้าๆในวันหยุดของแม่สมศรีนะคะ พอดีพ่อใหญ่แม่สมศรีแกเข้าโรงพยาบาลเนาะแกไปนอนโรงพยาบาล ไม่รู้ว่ากี่วันเนาะพอดีหมอจะให้ยาค่ะ แม่สมศรีก็ ตื่นมาตั้งแต่เช้าๆมาทำกับข้าว แกงหน่อไม้ แกงเปิดแล้วก็ป่นปลาทูน่า เตรียมของหุงข้าว เตรียมเอาไปถวายเพลใส่บาตรด้วยกัน วัดไทยในอังกฤษค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแม่สมศรีจะเก็บ ภาพบรรยากาศในวัดมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ นี่ข้างนอกฝนตกหนักมากก็จะไปกันแบบนี้ค่ะ ไปกับลูกวันนี้ไปกับลูกสองคน ไปค่ะ ไปชมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อะไรคะคนสวยมานี่ค่ะ คนสวยค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกัน
Temple.
ไปไหนภาษาไทยไปวัดค่ะ
ไปวัดค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ ตื่นเต้นเนาะสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ทำไมไม่ใส่หมวกเสื้อที่มีหมวกด้วยเพราะว่าฝนตกมันจะได้ไม่เปียก
Umbrella.
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าภาพบรรยากาศในวัดจะเป็นยังไงค่ะ สภาพอากาศข้างนอกเป็นแบบนี้แล้วก็ผ่าสายฝนไปทำบุญ การที่จะไปทำบุญต้องมีอุปสรรคใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้มาถึงที่วัดแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะกำลังจัดอาหาร เตรียมขึ้นโต๊ะถวายเพลพระสงฆ์กันค่ะ นี่บรรยากาศในวัดแม่สมศรีเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะคะ มาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว บุญกุศลจะได้หนุนนำให้เราเจอแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสมความมุ่งมั่น ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเป็นพี่น้องชาวพุทธเนาะเราจิตใจเรายึดมั่นอยู่กับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเกิดชาติใดก็ขอให้เกิดใต้ร่มกาสาวพัสตร์พระพุทธศาสนาตลอดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่จะเป็นอาหารที่ญาติโยมทั้งหลาย พี่น้องชาวไทยในต่างแดนก็ จัดไว้บนโต๊ะร่วมถวายพระสงฆ์ในวันนี้พระสงฆ์อยู่ จำวัดอยู่แค่รูปเดียวนะคะ พี่กับน้องจะไปถวายสังฆทานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
เด็กปิดเทอมหรือยัง
You okay?
เราทานข้าวสักครู่
นี่จะเป็น ให้พระอาจารย์ฉันเพลนะคะ พี่น้องชาวไทยก็มาร่วมกัน ถวายพระอาหารในวันนี้นะคะ
อันนี้ก็ข้าวเหนียวไหมเนี่ย
นี่ค่ะ ตอนนี้ พี่น้องก็มาร่วม กินข้าวหลังจากที่พระอาจารย์ฉันอาจารย์ อาจารย์ กับข้าวมีหลากหลายมากนะคะเพื่อนๆค่ะ หยิบเลยค่ะซาร่าค่ะ หยิบเลย เราก็จะไปนั่งรับประทานอาหารหลังจากที่พระอาจารย์ฉันแล้ว แม่ข้าว
ส้มตำอะไรปลาร้าทานได้หมดเลย
กับข้าวแบบสุดยอดมากเลย แต่ละเมนูนี่ที่แม่สมศรีทำมานะคะ ข้าวก่ำก็มี
ปีใหม่ก็ได้ทำป้ายไว้พอดี
เรากินข้าวกันเสร็จแล้วล้างถ้วยล้างจานแม่สมศรีก็มาอยู่ในครัว ช่วยท่านแม่ชีเก็บถ้วยเก็บจานแพ็คกับข้าวส่วนที่เหลือนะคะ เพราะว่ายังมีคนมาที่วัดเรื่อยๆ ก็จะได้ทานกันต่อนะคะเพื่อนๆกับข้าวเยอะมาก กับข้าวอาหารไทยเยอะมากนะคะ ที่วัดแห่งนี้ ก็คือถ้ามา ท่านใดที่ผ่านแวะเข้ามานี่อิ่มท้องเสมอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่ท่านพระอาจารย์ฉัน เราก็จะให้เด็กวัด แม่สมศรีก็มาช่วยเก็บถ้วยล้างถ้วยล้างจานแบบนี้เสมอค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะชีวิตในต่างแดนในวันนี้ของแม่สมศรีนะคะ ที่พาลูกๆมาวัดเนาะ เด็กๆก็อิ่มกันแล้ว ก็ตอนนี้ให้เด็กๆไปล้างห้องน้ำค่ะ แม่สมศรีก็มาแพ็ค กับข้าวส่วนที่เหลือก็คือเก็บไว้อย่างนี้นะคะ เยอะมาก ก็จะแพ็คหมดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะอยู่ในชุดแม่ครัว นี่ค่ะ วันนี้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะบรรยากาศที่วัดไทยในต่างแดนที่แม่สมศรี พาเพื่อนมาชมค่ะ อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบริเวณวัดด้านนอกกันค่ะไปค่ะ ห้องครัวที่วัดใหญ่มากเลยนะคะ นี่จะเป็นข้างนอกวัด เจดีย์ตั้งตระหง่าน สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวัดแห่งนี้มีเนื้อที่กว้างมาก ก็คือไกลสุดลูกหูลูกตา ที่แม่สมศรีเคยมาทำคลิปก่อนหน้านี้ที่จัดประเพณีลอยกระทงก็คือบริเวณกว้างแห่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ วัดแห่งนี้เป็นสนามกอล์ฟเก่าค่ะ เนื้อที่ของวัดคือกว้างมาก เขียวขจี แต่ว่าฤดูที่แม่สมศรีมาก็คือฤดู winter ฤดูหนาว ต้นไม้ก็อาจจะไม่มีใบนะคะ แต่ถ้ามาฤดูร้อนหรือว่าบรรยากาศจะสวยงามกว่าที่เห็นอยู่ในขณะนี้ เพราะว่ามองไปทางทิศไหน ก็เขียวขจีใบไม้เขียวขจีหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่บริเวณวัด ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่ไกลๆนู่นจะเป็นลานธรรมนะคะ สวยงามมาก ช่วงกรกฎาที่จะถึงนี้ก็จะมีงานใหญ่ตัดลูกนิมิตนะคะเพื่อนๆค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอก หนาวดูเมฆนะคะ เมฆสวยงามมากวันนี้ ท้องฟ้าเปิด เจดีย์ลักษณะสวยงามมากมีธงไทยและธงพระพุทธศาสนา ติดสลับกันปลิวไสวไปกับสายลมนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความปรารถนาสมความมุ่งมั่นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ ข้างหลังแม่สมศรีก็จะเป็นเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในบริเวณวัดนี้สวยงามมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ